มารวิ่งหนีอุตลุดไปหมดแล้ว แม่เลือกใจ แม่จับ จับไปจีระแม่ นับออกก่อนเนอะแม่ ดึงออกก่อน មួយ ពីរ បី បួន ប្រាំ ប្រាំមួយ ប្រាំពីរ เอาไปจี้ ទៅ เอาทิ้งไปเลย ด้ายสายสิญจน์นี่ทิ้งไปเลยแม่ แสดงของนางฟ้าทั้งสามท่าน ครูหมอเขียวไม่ได้มา ก็เลยนางฟ้าเนี่ยจะเหลืออยู่คนหนึ่งแล้วเนาะ <laughs> ไม่เป็นไร ต้องไปลุกไปผูกแขนให้ทุกคนนั่นแหละ แม่ នាំគ្នាចែកមកสายสิญจน์ទាំងអស់គ្នាទៅ ស្នេហ៍ แบ่งสายสิญจน์ไปคนละเส้น คนละเส้น เดี๋ยวจะพาผูกแขนคุณครูในวันนี้ที่ได้กลับมาอยู่บ้าน หมอเขียวมานั่งด้วย สามท่านพอดี ให้เขาสองคนนะ เดี๋ยวทีนี้นับข้าวเลย สุขเอ๋ย สุขสันต์ สุขทุกภูมิสถาน สุขสันต์ไร้ทุกข์ สุขมีเงินทอง ยศศักดิ์ต่อไปภายหน้า อันนี้ค่อนโกน สุขทั้งหมู่บ้าน สุขสิ้นกังวล พรสามประการให้เธอ ก้มศีรษะรองรับทูลไว้ วันนี้เป็นวันดี ฤกษ์พานาทีเทวดาอวยชัย แม่เรียบโจลมานองเสด็จนับข้าว นับข้าว មួយ ពីរ បី បួន ប្រាំ ប្រាំមួយ ប្រាំពីរ ប្រាំបី ប្រាំបួន 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 ធូនទឹកឡាប្រកាយឈោក មកអើយ มัดเลยแม่ ผูกคอต่อแขนให้กับลูกกับหลาน ผูกสายสิญจน์ให้กับลูก ให้อยู่เย็นเป็นสุข เมื่อได้เป็นคุณครูแล้วก็ให้สุขสบาย นี่สำหรับลูกชาย สำหรับคุณครูกลับมาอยู่บ้านก็ให้อยู่เย็นเป็นสุข เป็นพ่อบ้านที่เฝ้าบ้านเฝ้าเรือนให้อยู่เย็นเป็นสุขเช่นเดียวกัน สุขเอ๋ย สุขสันต์ สุขทุกภูมิสถาน สุขสันต์ไร้ทุกข์ สุขมีเงินทอง ยศศักดิ์ต่อไปภายหน้า นางฟ้าลุกไปผูกแขนกับเขาได้เลยลูก พวกเองแหละ มาเป็นพิธีรำสู่ รำให้กับเขา ในวันนี้เป็นนางฟ้านางสวรรค์ที่จำแลงลงมา ณ สถานที่แห่งนี้ สี สี วี วี วอน วอน พระพรดวงประเสริฐ ฝ่ายแก้วเกิดเมืองสวรรค์ อินทร์ปูนปั้นตกแต่งอยู่ดีแกว่งซ้ายให้เจ้าได้ มือนางผูกแขนเบื้องขวา ให้เจ้าได้เงินหมื่น นอนตื่นให้เจ้าได้เงินแสน แขนเท้ากายแขนนาง ข้าวเต็มชางหมุนคือก็ว่าแม่นมื้อนี้ วันนี้ ถึงเถิดวัน น้องฟุกเอ๋ย ไงมาเถิด มา ขวัญจะอยู่ตามดิน ให้มาเถิด มา มีแต่บุหญ้าคา มีแต่ป่าหญ้าแฝก น้ำที่ใสมันไหลสาแหรกอยู่ในไพรพนม มีแต่ป่ายาคมหนทางมันเดิน ไม่มีอะไรน่าจะรองนอน มีแต่ใบไม้มาทับ มีแต่รากไม้มาแทนหมอน เช่นแต่ฟูกแต่หมอน เช่นแต่หมากบุหรี่ มันก็หายากลำบากตายา ขวัญเจ้าเอ๋ย จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง ชะยันโต โพธิยา มูเล สักยานัง นันทิวัฑฒะโน เอวัง ตวัง วิชโย โหหิ ชะยัสสุ ชะยะมังคะเล อะปะราชิตะปัลลังเก สีเส ปะฐะวิโปกขะเร อะภิเสเก สัพพะพุทธานัง อัคคัปปัตโต ปะโมทะติ สุนักขัตตัง สุมังคะลัง สุปะภาตัง สุหุฏฐิตัง สุขะโณ สุมุหุตโต จะ สุยิฏฐัง พรัหมะจาริสุ ปะทักขิณัง กายะกัมมัง วาจากัมมัง ปะทักขิณัง ปะทักขิณัง มะโนกัมมัง ปะณิธี เต ปะทักขิณา ปะทักขิณานิ กัตวานะ ละภันตัตเถ ปะทักขิเณ อายุวัฑฒะโก ธะนะวัฑฒะโก สิริวัฑฒะโก ยะสะวัฑฒะโก พะละวัฑฒะโก วัณณะวัฑฒะโก สุขะวัฑฒะโก โหตุ สัพพะทา ทุกขะโรคะภะยา เวรา โสกา สันตุ จุปัททวา เนกา อันตะรายาปิ วินัสสันตุ จะ เตชะสา ชะยะสิทธิ ธะนัง ลาภัง โสตถิ ภาคยัง สุขัง พลัง สิริ อายุ จะ วัณโณ จะ โภคัง วุฑฒี จะ ยะสะวา สะตะวัสสา จะ อายู จะ ชีวะสิทธิ ภะวันตุ เต สาธุ ขอจบเพียงเท่านี้ อ้าว เป็นหน้าที่ของนางรำต่อไป นางฟ้าจากสรวงสวรรค์ลงมาจำแลงแปลงร่าง และจะมารำอวยพรให้กับคุณครูและก็ลูกชาย ขอเรียนเชิญพิธีกรต่อไปครับ
ไม่ต้อง อาจารย์ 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 แล้วก็พิธีทางพราหมณ์พิธีของคุณพ่อสมัครเสร็จสิ้นแล้วนะครับ เนื่องจากท่านนายกท่านมีภารกิจที่หลายที่นะครับ ก็อยากจะเรียนเชิญท่านได้มาอวยพรให้กับผู้ที่เกษียณ และก็ผู้ที่จะบรรจุ เป็นโอกาสดีมากนะครับ คุณพ่อเกษียณอายุราชการ แต่ลูกชายบรรจุราชการ แล้วก็ขึ้นบ้านใหม่พร้อมกันเลย สามมงคลยิ่งใหญ่เนาะ ซึ่งก็วันนี้นะครับ ครอบครัวคลังแสง ซึ่งเป็นครอบครัวที่โชคดีนะครับ ก็ขอกราบเรียนเชิญท่านนายกนะครับ ได้มาอวยพรให้กับ